เป็นฐานะครอบครัวที่ยากจน ยากจนคือที่ทำกินก็บ่มี บ้านก็หลังน้อยน้อยอาศัยอยู่ที่ดินของคนอื่น เอ่อ ที่ดินก็เป็นกระท่อมปลายนา ก็คนอื่นถามว่าคนอื่นบ่ก็คือว่าญาติพี่น้องญาติห่างห่างเขาสงสารก็เลยให้เฮ็ดกระต๊อบกระท่อมน้อยอยู่ พอได้อยู่เป็นกับ พอได้อยู่เป็นครอบครัวเจ้าของจั่งซี้เนาะ ลูกก็หลายคน ลูกก็ตั้งว่าสี่คน บัดนี้ลูกสี่คนรวมพ่อแม่เข้าไปเป็นหก เออ ใช้ชีวิตแบบลำบากแรง ถ้าเกิดว่ายามนาจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าสิเฮ็ดนาจั่งซี้ก็ต้องไปเช่านาเขาเฮ็ด เออ ไปเช่านาเฮ็ดจั่งซี้ก็จั่งได้เฮ็ด อ่า บัดนี้ถ้าเป็นยามนาจั่งซี้ ถ้าบ่เฮ็ดนาบ่เช่านาจั่งซี้ก็ไปดำนาจ้างเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวจั่งซี้เนาะ เลาก็แบบว่าก็คล้ายคล้ายแบบดิ้นรน ดิ้นรนช่วยเหลือครอบครัวเจ้าของอย่างเต็มที่ ก็บ่ได้ว่าอยู่แบบงอมืองอเท้าแบบบ่เฮ็ดหยังดอก แต่ว่ามันก็บ่มีหยังดีขึ้นเนื่องจากว่าครอบครัวใหญ่หลายปาก แบบว่าหลายปากหลายคนกิน อือ หลายปากหลายคนกินก็มันค่อนข้างที่แบบจะสู้ชีวิตแบบหนักแรงอยู่ เอ่อ ในครอบครัวของเจ้าของว่าซั้นเถาะ บาดทีนี้เมียน่ะคือมัน มันลำบากแรงเนาะ เมียนั่นก็แบบว่า เอ่อ จั่งใดอะ ก็คือคล้ายคล้ายแบบ แบบว่ามันโทษกันไปโทษกันมาเนาะ เออ ถ้าเกิดว่าเอาผัวคนใหม่ก็คงจะชีวิตดีขึ้น ก็เว้าแบบว่าคล้ายคล้ายแบบ อ่า มันเป็นคล้ายคล้ายแบบคำเว้าที่แบบว่าทำร้ายจิตใจกันน่ะนะ เออ ก็โทษผัวไปว่าถ้าเกิดว่าบ่ได้เอาเจ้าจั่งซี้ ชีวิตข้อยคงจะดีเนาะ ไปเอาคนอื่นชีวิตอาจสิสบายกว่านี้จั่งซี้เนาะ ก็เว้ากันไปเว้ากันมาก็คือแบบกระแทกแบบว่าจั่งใดอะ ทำร้ายจิตใจกันจั่งซี้นะ ลูกก็หลายคนเนาะ อยู่กันมาหลายปีแล้วล่ะ บัดนี้เมียนั่นก็แบบว่า เอ่อ ก็แบบ ก็แบบแอบแอบไปรู้จักไปคบกับคนอื่นอยู่จั่งซี้นะ ก็บัด บัดนี้มันก็บวกกับคำเว้าเนาะ เออ คือจั่งแบบว่าอยากไป อยากหนีจากชีวิตแบบที่มันลำบากตรงนี้นั่นล่ะ ผัวนั่นก็คือแบบว่าก็พอรู้อยู่ว่าเมียนั้นปันใจให้คนอื่น อา เพื่อว่าคันสิเฮ็ดหยังรุนแรงก็ ก็สงสารลูก อือ สงสารลูก ผัวก็เคยแบบ ผัวก็ได้เผยใจเดะ ได้เว้าเดะว่า เออ หรือจะแบบ แบบว่า แบบว่าบ่อยากให้เมียไปอยู่กับคนอื่นหั้นนะ แล้วก็หรือแบบว่าสิเอาแบบว่า สิแบบให้มันจากโลกนี้ไปเลยบ่จั่งซี้นะ ก็คือความคิดของผัวเนาะ แต่ก็จะมาคิดมุมหนึ่งก็ โอ๊ย สิไปเฮ็ดบาปอิหยังลูกเจ้าของก็หลายคนจั่งซี้เนาะ เลาก็เลยบ่เฮ็ด เออ เลาก็เลยแบบว่าดูไปฟังไปจั่งซี้นะ เมียน่ะอยู่แบบว่าทนไปทนมาแล้วมันบ่ไหว บ่ไหวกับความลำบากกับ กับครอบครัวที่แบบว่ามันยุ่งเหยิง ลูกก็หลายคนแม่นบ่ ลูกก็พวมกำลังกิน วัย อ่า ไล่เลี่ยกัน เออ วัยกำลังกินกำลังนอนว่าซั้นเถาะ วัยกำลังยาก เมียก็เลยตัดสินใจไปไปมามาก็เลยไปอยู่กับคนใหม่ อือ เมียนั่นหอบผ้าไปอยู่กับคนใหม่ ถิ้มลูกกับผัวว่าซั้นเถาะ ถิ้มชีวิตที่มันลำบากตรงนี้ไป เออ ไปก็ผัวนั่นก็บ่รู้ว่าเมียหนีดอก คือแบบว่าไปบ่เอาหยัง เพราะว่าก็บ่มีหยังดอกเสื้อผ้านั่นก็ดี ก็บ่ได้ขน บ่ได้เอาหยังไป คือแบบลักไปเลยเนาะ ก็ลักไปเลย ก็ถิ่มลูกไว้ ลูกก็คือแบบว่าผัวนั่นไปดำนา เออ ดำนาจ้าง ในวันที่เมียจะไปเนี่ย เมียบ่ได้ตามไปเนาะ เมียบ่ได้เฮ็ดงานนำ เมียก็บอกว่าบ่สบาย ข้ออ้าง พอกลับมาบ่เห็น เออ บ่เห็น บัดนี้ก็ได้ถามลูกนั่นว่าแม่ไปไส ลูกก็ว่าแม่นั่นไปตั้งแต่เช้า จนป่านนี้ก็บ่ทันกลับ เพราะว่าผัวกลับจากทำงานมันก็ค่ำแล้วเดะ เออ บ่เห็นเมียก็เลยถามว่า เอ้า แม่ไปไส คือพากันอยู่แค่กันลำพังจั่งซี้นะ บัดนี้ลูกก็ว่าแม่ไปทำ แม่ไปแต่เช้าบ่เห็นกลับ อืม ไปแต่เช้าจักไปไสบ่เห็นกลับ ลูกก็ว่า ผัวก็ว่า เออ หรือว่าไปหา อ่า หน่อไม้หาแนวกินนำป่านำหยังบ่จั่งซี้เนาะ ก็ท่า คิดว่าเมียจะกลับมาจั่งซี้ล่ะ หาป่า เข้าป่าหาหน่อไม้หาเห็ดมา มา มาแกงมาต้มสู่ลูกกินจั่งซี้นะ ในความคิดของผัวเนาะ ก็บ่ ก็บ่ได้คิดว่าเมียน่ะจะไปจั่งซั้นจั่งซี้นะ ท่าจนค่ำจนมืดก็บ่เห็น บ่เห็นกลับมา ก็ไปออกไปตามหาตามป่าตามใกล้ อ่า ที่หม้องอยู่จั่งซี้นะ ก็บ่เห็น เออ จน จนมาอีกเช้าของวันหนึ่ง เมียก็ยังบ่ทันกลับเนาะ ก็หา ก็ ก็หลายคนมาหาว่าซั้นเถาะ บาดนี้ก็คนนาใกล้ใกล้จั่งซี้ ก็ว่าเขาก็มาบอกว่าบ่ต้องหาดอก เมียเจ้านั่นจักแม่นไปกับไผ เออ มีผู้ชายมารับ มีผู้ชายมารับอยู่แจนาข้อยนี่ล่ะ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้เอิ้นใส่ว่าไปไส เพราะว่าก็เห็น อ่า เขาน่ะเอารถมารับแล้วก็จักไปไส ก็ว่าหา หานำป่าแล้ว ถามไผก็ว่าถามแล้วบ่ บ่เห็นเมียจั่งซี้นะ เลาก็ เลาก็กังวลใจเนาะ เป็นห่วงหรือไปหาหน่อไม้แล้วเป็นลมหรือว่าจั่งใดนำป่ายางนำป่าไม้จั่งซี้นะ เออ นำป่าหน่อไม้นำแจไร่แจนาเนาะ ผัวเลาก็เป็นห่วง บัดนี้เขาก็มาบอกว่า เออ เมียเจ้านั่นไปกับ กับผู้ชายคน คนหนึ่ง บ่รู้ว่าไปไส ก็บ่ได้ถามดอกว่าจะไปไสกันจั่งซี้นะ บาดนี้ผัวนั่นก็คือแบบว่าก็มี ก็มีกังวลใจมานานแล้วว่าเมียน่ะ อ่า แอบนอกใจอยู่บ้าง แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นไผ คือบ่ได้จับผิดอย่างชัดเจน บัดนี้มันก็หา หา หาคนบ่พ้อเนาะว่าสิไปนำหานำไผจั่งซี้นะ บ้าน บ้านผู้ชายคนใหม่น่ะ เออ เลาก็ เลาก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูกจนเป็นเดือนเดือน จน จนแบบเป็นเดือนเดือนสองเดือนน่ะ ก็มีคนมาบอกว่าเห็นเมียเลานั่นอยู่ เอ่อ อยู่กับ อ่า ผู้ชายคนใหม่ อยู่บ้านนั้น บัดนี้เขาก็บอกพิกัดเนาะ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เด้อ ให้เจ้าไปเบิ่งจั่งซี้นะ ผัวนั่นก็เลยไปเบิ่งว่ามันจริงบ่ เออ ก็เลยไปเบิ่งตามที่เขาบอก บาดเลาก็ไปบ่ถูกดอก บาดเลาก็เลยขอให้คนที่บอกน่ะพาไปแหน่ เลาว่าบ่ให้เขารู้ดอก แค่ว่าพาไปให้เห็นว่าจุดใด เออ บาดนี้คนที่พาไปก็บ่กล้าเนาะ บ่กล้าที่จะพาไป แบบว่า เออ ถ้าเกิดว่าไปแล้ว ถ้าเกิดว่าผัวทางเนี่ยเกิดโมโห เกิดแบบแค้นขึ้นมาล่ะ แม่นบ่ บัดนี้ลาวก็เลยให้สัญญาว่าสิบ่เฮ็ดหยัง แค่อยากไปเบิ่ง แค่อยากไปเบิ่งให้เห็นกับตาว่าเพิ่นมีความสุขดี แล้วก็เพิ่นมีชีวิตจั่งใดแหน่จั่งซี้นะ ลาวขอ ลาวอ้อนวอนว่าซั้นเถาะ ทั้งน้ำตาเดะ ลาวอยากไป ลาวอยากเห็นน่ะ อ้อนวอนผัวน่ะ อ้อนวอนแบบอยากเห็นน่ะนะ บัดนี้ก็คือแบบผู้ชายเนาะ ผู้ชายแบบ แบบว่าน้ำตาของผู้ชายนั่นน่ะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยแบบใจอ่อนว่า เอ้า ไปก็ไป แต่ว่าสัญญาแล้วก็ต้องผิดสัญญาเดะ คือแบบว่า ก็ถ้าเกิดว่าไปเฮ็ดอิหยังที่มันบ่ดีจั่งซี้ ให้คิดถึงลูกเจ้าของหลายหลาย ถ้าเกิดว่าเจ้า เจ้า เอ่อ ติดเรื่องแบบโทษที่มันบ่ดีแล้ว ลูกเจ้าจะ จะบ่มีไผดูแลเดะ เขาก็ว่าเนาะ มันก็จริงแม่นบ่ เพราะว่าญาติพี่น้องที่แบบว่าเขาก็สิมารับภาระเบิ่งลูกแล้วจั่งใดตั้งว่าสามสี่คนแม่นบ่ล่ะ ทีนี้ เออ โอ เลาก็ เออ เลาก็ว่าสัญญาเลาสิบ่เฮ็ดหยัง ผัวน่ะ อ่า คนที่รู้จักบ้านผัวใหม่ของเมียเลาก็เลยพาไปเบิ่ง เออ พาไป พาไปเลาก็ไป เลาก็ อ่า ไปแสดงตัวเนาะ แล้วก็ไป ผัวก็เห็นเมียกับ กับผัวใหม่เนี่ยอยู่ก็เป็นบ้านแบบฐานะดีกว่า กว่า อ่า ครอบครัว ครอบครัวผัวเก่า ถือว่าค่อนข้างแบบ เออ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแรงว่าซั้นเถาะ ชีวิตดีนั่นล่ะ อ่า สำหรับผัวใหม่ อ่า ก็เป็นฐานะที่แบบว่าก็ดีกว่าครอบครัวเก่าหลายเท่า อืม แล้วก็เขาก็บ่มีลูกบ่มีภาระ ก็อยู่กันสองผัวเมียจั่งซี้ เลาก็ไปเห็นอยู่กันเนาะ บัดนี้เลาก็ว่า โอ้ เจ้ามาก็สมเจ้าอยากมาคักเนาะ เลาว่า เลาถามเมียเป็นจั่งใดมีความสุขคักบ่ เออ มาอยู่กับคนใหม่ เบิ่งแล้วก็สิเป็นตามีความสุขอยู่เนาะ ฐานะเขาดี เลาก็ว่าเนาะ เมียก็ตกใจ ตกใจเพราะว่าย้านว่าผัวนั้นคิดแบบว่า แบบว่าคิดทำร้ายเจ้าของ แล้วก็แบบว่าความแค้นจั่งซี้นะ เลาก็คิดว่าผัวน่ะจะคิดร้าย เออ นั่นล่ะ บัดนี้ก็ตกใจเนาะ อ่า ผัวก็บ่เฮ็ดหยังดอก ผัวก็บอกแค่ว่าชีวิตดีเนาะ สมกับเจ้าบากบั่นมาอยู่ไกลปานนี้ เลาว่า ข้อยก็มาเบิ่ง เลาว่าข้อยมาเบิ่งซื่อซื่อดอก ถ้าเจ้ามีความสุขดีก็ ก็ดีไป ด้วยความเป็นห่วงเลาว่าเนาะ บาดเทิงผัว ผัวใหม่นั่นก็นั่ง นั่งก้มหน้าคือก็บ่ได้ตอบอิหยัง ก็รู้ตัวในเรื่องความที่ว่าผิดนั่นล่ะ บาดนี้เมียก็บ่เว้าหยัง เมียก็นั่งแบบว่า ก็สำนึกผิด อ่า สำหรับแบบก็มีสีหน้าสำนึกผิดอยู่ เลาเว้าแล้วแล้วเลาก็กลับ เมียก็บ่ถามถึงลูกเดะ ก็บ่ถามถึงหยัง เออ เลาก็มีแต่ฝ่ายผัวเนี่ยเว้าฝ่ายเดียวว่า ก็ถาม ก็ถามว่า เออ มีความสุขดีบ่จั่งซี้ เมียก็พยักหน้า แล้วเลาก็กลับ เออ ตามที่สัญญาไว้คือเลาบ่เฮ็ดหยัง เลาบอกว่าเลาแค่อยากเห็น ว่าอยากเห็นว่าเมียน่ะสละครอบครัวถิ้มไว้ข้างหลัง แล้วมาอยู่กับคนใหม่เนี่ย มีสภาพการเป็นอยู่จั่งใดแหน่ อยากเห็นซื่อซื่อ เออ บ่เฮ็ดหยังเลาว่า เออ เลาสัญญากับคนที่พามาเนาะ คนที่พามาเขาก็รู้จักดีจั่งซี้นะ บัดนี้เลาก็กลับ กลับไปอยู่กับลูก เลาก็เลี้ยงลูกคนเดียว เลาเลี้ยงลูกคนเดียว ป่า ก็ไปทำงาน ไปดำนาจ้าง คนที่เขาสงสาร ชาวบ้านที่เขาสงสารจั่งซี้ เออ เขาก็มีเอาข้าวมาให้ แล้วก็เอาสิ่งใดที่เลาบ่มีจั่งซี้เนาะ เออ ก็เอามาให้ เพราะว่าสงสารลูก อ่า ลำบากอยู่แล้ว แถมแม่ก็ยังถิ้มไป ก็คือแต่มีแต่วัยเด็กที่แบบว่าดูแลกันเอง เวลาที่พ่อแม่บ่อยู่ เวลาที่พ่อบ่อยู่ แม่ก็ไปแล้วจั่งซี้เนาะ เออ เลาก็เลี้ยง เลี้ยงลูก อ่า ด้วยตัวเอง เลี้ยงคนเดียวแล้วก็บ่ บ่ บ่มีคนใหม่เดะ แล้วก็บ่มีคนใหม่ บัดนี้ก็อยู่ได้เพราะหยัง ก็คือแบบชาวบ้านที่มีน้ำใจจั่งซี้ เออ ก่อนหน้านี้ก็บ่มีไผหยิบยื่นดอก เออ ก่อน ก่อนหน้าที่ว่าเมียเลาอยู่อะก็บ่มีไผหยิบยื่น คือว่าก็ครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ ความลำบากหั้นนะ พอแบบ พอหลายคนหลายเว้าว่าครอบครัวเลาเจอปัญหาแบบเนี้ย เออ เจอ เจอปัญหาแบบเนี้ย เมียก็ถิ้ม เลี้ยงลูกผู้เดียว ลูกก็หลายคน เออ นั่นนะ ก็มันก็แบบว่าเกิดความเห็นอกเห็นใจกัน ก็เลยแบบว่าบางคนก็มีข้าวบ้าง ในอาหารการกินที่แบบว่าที่พอจะช่วยได้ เออ คนละเล็กละน้อยจั่งซี้ เสื้อผ้าที่แบบว่าของลูกของหลานที่มันยังพอใช้ได้จั่งซี้ ก็เอามาให้ ให้ลูกเลาเนาะ เออ บ้านเลาบัดนี้ก็ บัดนี้ก็จั่งเป็นจั่งบุญเลาเดะ ก็มีคนแบบใจดี เอ่อ ใน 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 อ่า ในตัว ในตัวเมืองเนาะ คือแบบว่ามันกระจายข่าวน่ะนะ กระจายไป แล้วเพิ่น เพิ่นก็ใจดีก็มาซ่อมแซมให้บ้านให้เลาเดะบัดนี้ ก็บ่เฮ็ดใหม่ดอก หมายถึงว่าจากที่มันผุผุพังพังหลังคารั่วรั่วจั่งซี้แม่นบ่ เขาก็มาเปลี่ยนให้จั่งซี้นะ เออ ก็มีการแบบว่าเล็กเล็กน้อยน้อยน้ำใจจากชาวบ้านจั่งซี้มาร่วม มาร่วมช่วยเหลือจั่งซี้นะ อยากให้แบบว่า อยากให้ที่อยู่ที่นอนเนี่ยมันแบบว่าให้มันดูดีขึ้น ให้มันได้แบบว่าได้ ได้ ได้หลบฝนได้จั่งซี้เนาะ จากที่ว่ามันทรุดโทรมบางครั้งก็เวลาฝนตกก็ต้องหาซุกอยู่ตรงไหนที่มันบ่ อ่า บ่รั่วนั่นนะ บัดนี้ก็ถือว่าครอบครัวเลาก็ถือว่าก็บ่อดอยากมากไป ก็พออยู่ได้ ส่วนหนึ่งเลาก็ไปทำงาน อย่างน้อยเลาก็มี เอ่อ เก็บเล็กเล็กน้อยน้อยเอาไว้ พอ พอถึงคราวลำบากก็พอได้เอามาใช้จั่งซี้ มันก็บ่ลำบากคือตอนที่เมียอยู่ บ่ลำบากแบบว่าแรงจั่งซี้นะ ตอนที่เมียอยู่นี่ก็คือแบบกินอดอยากอยากหั้นแหละ อ่า พอ พอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาจั่งซี้ ก็อย่างน้อยก็ยังมี อ่า ชาวบ้าน อ่า มีน้ำใจ หยิบยื่นสิ่งที่แบบว่า อ่า สิ่งที่มันจำเป็น แล้วก็มีน้ำใจหลายๆคนมาเอื้อเฟื้อ อ่า แบ่งปันให้เนาะ ก็ ก็แต่ก่อนหน้านี้ก็บ่มีไผจั่งซี้เนาะ ก็จากที่ว่าชีวิตที่ว่าเลา เลาลำบากแบบเลา เลา เลาคิดว่าเลาจะอยู่ต่อไปบ่ได้จั่งซี้ เลา เลามาเห็นลูกเนาะ ก็มาเห็นลูกเจ้าของแม่นบ่ สี่คน ก็มาเห็นลูกสามสี่คนนั่งเรียงกันคอมอแคแมอยู่ มันก็แบบว่า คือแบบใจอ่อนหั้นนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าของคิดสั้น เอ่อ แค้น แม่นบ่ ไปเฮ็ดอิหยังที่แบบว่าบ่ดีขึ้นมาจั่งซี้ ไผล่ะสิเลี้ยงลูก ก็คือคำเขาเว้ามันก็จริงเลาว่า ก็เลยแบบว่า เออ ปล่อยเขาไปซะ ถ้าเขาไปแล้วมีความสุขก็ให้เขาไป เออ คือว่าเลาก็ เลาก็ว่าเลาสิทำหน้าที่ของเลาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ อ่า ส่วนที่ว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลง ก็ให้มัน มันเป็นตาม ตามเวรตามกรรมเลาว่า เออ ที่มันเกิดขึ้นอยู่แต่ละมื้อมันคือเวรกรรมนั่นแหละ เออ เลาก็ว่าแบบนี้เดะ มัน มันก็น่าจะจริงเนาะ คนเราที่มาเจอกันนี่ บางคนผัวเมียนี่ผิดเถียงกัน มีปัญหากันอยู่ทั้งปีทั้งชาติ ก็บ่เลิกบ่รากัน เพราะว่าเวรกรรมที่เราสร้างกันมานี่มันบ่ทันหมดเดะ คือผู้เฒ่าเพิ่นว่า บ่เป็นตาเชื่อก็น่าจะเชื่ออยู่ดอก บางคนมาหาอยู่นำกันบ่พอเดือนผิดกันไปจ้อย เขา เขาสร้างกรรมนำกันบ่ บ่มาก เขาก็เลยไปกันได้ง่ายๆ สำหรับคนที่อยู่แล้วไปไสกันบ่ได้นี่แหละ พากันสร้างไว้หลายๆ <laughs> แม่นบ่ เออ เจ้าเป็นบ่ ครอบครัวเจ้าเป็นจั่งใด คนที่บ่เป็นก็ดีใจนำเด้อ ส่วนคนที่มีปัญหาครอบครัวหรือว่าเรื่องราวคล้ายๆ หรือว่าแตกต่างอยู่ แต่ก็ เอ่อ ครอบครัวมีปัญหาคือกันจั่งซี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน เรื่องนี้เอามาเล่าเพื่อหยัง อยากจะไปให้เป็นแบบว่าอุทาหรณ์แล้วก็ข้อคิดนะ ทุกเรื่องมันมีข้อคิด มีอุทาหรณ์ มีคติเตือนใจทั้งนั้น แล้วแต่คุณจะได้อะไรไปในเรื่องเล่าเด้อทุกคนเด้อ นั่นคือจุดประสงค์นะคะ อ่า คลิป อ่า คลิปนี้ก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้ มาเล่าสู่ เอฟ ซี ทุกท่านฟัง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ อ่า ก็บ่คิดว่าจะมีหลายๆท่าน หลายๆคนชอบในเรื่องราวที่พูเล่าเนาะ ก็ขอบคุณทุกกา อ่า ทุกคำติชมนะ อาจจะมีคอมเมนต์ที่แบบว่าให้กำลังใจบ้าง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ แล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์ใน ในทางที่แบบ อ่า ลบๆ ก็บ่เป็นหยัง มันก็เป็น อ่า แนวทางความคิดของแต่ละคน สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ บ่เป็นหยังเนาะ ผู้ก็บ่ได้ซีเรียสอิหยัง มันก็ แต่ว่าก็นั่นล่ะ มันเป็น มันเป็นแบบว่า เอ่อ จั่งใดอะ เขาอยาก ทุกคนแบบว่าทุกคนก็โตๆกันแล้วแม่นบ่ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ บ่ว่าสิเว้า บ่ว่าสิคิดหยัง ถ้าเราคิดดีมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเกิดเราคิดลบๆ มันก็เป็นเรื่องที่ลบๆ อ่า ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์อีกที แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันคลิปหน้าเด้อ มาดูว่าพูจะมีเรื่องราวหยังมาเล่าสู่ฟัง ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย